สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ สดใสอีกมื้อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ พอดีเจ้เอิ้นมาเฮ็ดอาหงอาหารซอยนะครับ เอิ้นมาซอยเวียกเพื่อสิ ให้ต้อนรับพระมาจากวัดป่าเทพนิมิตรมุกดาหารพู้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ มาเฮ็ดอาหารซอยกันนะกะเกียมอาหงอาหาร เพื่อเฮ็ดกับข้าวให้พระฉันนั่นแหละครับ คือพระอาจารย์คำนวณ วัดป่าเทพนิมิตรนะครับ นิมนต์มาฉันข้าวอยู่เรือนเฮ็ดบุญเรือนเนี่ยอยู่บ้านนอกเราก็สิว่าเฮ็ดบุญเรือนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้เจ้าที่เจ้าทางนั่นนะครับ มาเบิ่งมาภูมิฐาน จัด เพิ่นเบิ่งเพิ่นอันนั้นให้แล้วครับ ดีบ่ดีเนาะ เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดการซอยกัน เฮ็ดอาหงอาหารเนาะอันนี้ก็คือบ่าวเกยกำลังซ่อมผัก อาหงอาหารเราก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้ครับพ่อแม่พี่น้อง มี ทอดไก่มีลวกผักแจ่วปลาทู พากันเฮ็ดหลายคน ก็แล้วไวอยู่ครับผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่ง แจ่วปลาทูอันนี้คือตาถำนะ หิวข้าวแต่เช้าเด้อเพิ่น นี่คือสาวแหล่กำลังทอด ขาไก่ มีไก่อบปิดนะครับสูตรของเจ๊ห่มนี่ ไก่อบปิดบ่าวเกยเป็นคนเปิดนะครับ กำลังสุกพอดีเลยครับพ่อแม่น้อง เราเฮ็ดแล้วเราก็สิเอาไปสับก่อนนะครับเป็นตอนเป็นตอนเนี่ยจังมันจังสิกินง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละทางหลังผู้คน เฮ็ดคนเอือบนะครับ เราก็ตื่นสวยแหน่จักหน่อยนะครับ มาทันตอนหกโมงที่จริงก็ เจ๊เอิ้น สี่โมงตีสี่ นี่คือไอ้นั่นกำลังซอยปลาทิด เฮ็ดต้มยำปลากระพงนำครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนเป็นตอน นี่ไก่อบหม้องหนึ่งนี่เราก็ เอามาพักเจ๊เป็นคนสับเองนะครับ สับเป็นตอนเป็นตอนเพื่อสิให้มันกินง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไก่อบสมุนไพร เจ๊เป็นคนสับเองนี่คือเจวีเด้เป็นคนสับนี่ครับทุกคน สับไก่ อบแบบเครื่องสมุนไพรหลายนะครับ นี่คือน้องปาล์มนางลูกของเจฮมนะครับ ลูกเอื้อยใหญ่หมู่ อาซีเสื้อสีดำนะครับ นี่คือเจฮมโฉมหน้าของเจฮมนะครับนี่คือ ไอ้เฮ็ดแจ่วหมกเล่นนะครับ หน้าตาเป็นไง ให้กับผมซิมนะครับทุกคน ซิมก็เอาแซ่บอยู่ครับ มันแจ่วบักเล่นเนาะมันก็แซ่บสุดในบรรดาแจ่วนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนมักเนาะครับ อันนี้คือแกงเห็ดสูตรของ ผมเฮ็ดเองนะครับทุกคน บ่าวติเฮ็ดเอง สิมีย่าง ย่างไส้หมูแหน่นะครับ อันนี้คือสาวปุ่น อันนี้คือร้าน กำลัง เอ่อ คั่วไส้หมูเพื่อสิเฮ็ดย่างนะครับ เจ๊ผมก็มาต้มปลาอีก เฮ็ดหลายอย่างเมนูหลายอย่างเด้เจ๊ผมครับ นัวหรือบ่นัวเบิ่งกันนะครับ หน้าตาเป็นไดครับพ่อแม่พี่น้องตอนปลาล้วนๆ ก็ตัดมาแกงเห็ดเฮาก็แล้วแล้วนะครับทุกคน สาวปุ่นเขาเข้ากล้องแหน่ เขาเอามุมกว้างนะครับ เอามุมไกลๆแหน่วะ นี่คืออาซีกินเบิ่งครับหน้าตา เลอะเบิดกินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตนะครับทุกคน นี่ อาหาร กำลังฮิตกัน เบิ่งมุมกว้างบรรยากาศ อยู่สแกงามพระรามสองนะครับ สแกงามซอยสามพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือย่างกินเองนะครับทุกคน มันใส่อิหยังมันเหลือนะ ต้มปลา อันนี้ก็มาลิมา ให้ใบก้างปลาทูออกนะครับ แล้วก็ตัดมาทอด ก็ตัดมาย่างอีกครับทุกคน ตัดมาย่างใส่นะครับ ย่างใส่หมู ใบก้าง ใบก้างปลาทูออกนะเพื่อจะเฮ็ดแจ่ว อันนี้คือเจลาเด้ เจลาเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกให้เจนะครับ มีสาวปุ่น นี่ สูตรไอ้ ลงมือเฮ็ดก็คือเจโฮมคือเก่านะครับ เฮ็ดหลายเมนูอยู่เจโฮม ไอ้นั่นเป็นคนย่างนะครับทุกคน ก็บ่มีเวียกมีหยังแล้วก็ อันนี้เฮาก็สิมาแพ็คอันนี้ได้ครับ มาซีลไว้ก่อนเด้ครับ ไอ้เครื่องอาหารเฮานี่ เฮ็ดแล้วก็ เจวีก็ว่าซีลไว้ก่อนซีลไว้ก่อน ย้านมันย้านอาหารมันอันนั้นนะครับพี่น้อง มันจืดมันละลายนะครับ เฮ็ด อาหารเฮา ก็ตัดมาตำป่น ใช้เวลาเหิงเติบอยู่เดะครับตำป่น เจ๊ผม มักเฮ็ด เพิ่นมักเฮ็ดแนวกินนะครับ จักมักบ่มักก็จำเป็นก็บ่จักเนาะครับทุกคน อันนี้ก็คือบ่าวเกยกำลังซอยหอม ซอยหัวสิไคร้นะครับ อันนี้คือสแตทแฟนผมเองนะครับทุกคน เจ๊กำลังจัดแจงอาหาร ก็มีหมากไม้นี่เด้ครับทุกคน อาหารหวานคาวเบิดทุกอย่างเลยครับ นี่ก็มาซีนไว้ เจ๊ว่ามาซีนไว้ก่อน ย้านรสชาติ ย้านอันนั้นมันละลายมันระเหยนะครับทุกคน มาติดมาซีนไว้ก่อน ป่นก็แล้วแล้วครับ แจ่วปลาทูก็แล้วแล้วนี่ ใส่หอมเบิ่ง หอมบัวหลายขนาด ก็เอาออกอีกนะครับ หอมบัวที่จริงก็คนบ่มักก็มีนะ อันนี้ขาไก่ทอด เป็นไดหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับทุกคน ตักออก ตักหอมบัวออกก่อนนะ บางคนบ่มักมันก็ว่าคิวนะครับ ผมคือผมก็ว่าคิวเด้ครับ หอมบัว เป็นคนบ่มักปานใด เจ๊ว่าย้านมันคิวก็เลยตักออกก่อน ตักออกนี่ นี่อาหารทะเล มีปลาหมึกกับกุ้งนะครับ ลวก เพื่อกินกับแจ่วซีฟู้ด นี่ย่างไส้หมูเราก็แล้วเป็นจำนวนหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ลวกผัก ลวกผักนะ นี่คือปอปลากำลังตื่นขึ้นมาคือกัน ลวกผักกินกับแจ่วหมักเล่นครับ แจ่วหมักเล่น แจ่วปลาทูแหละครับ ก็ตัดมาซีน พากันซีนสองสามคนบ่ได้ครับทุกคน ยังบ่เคยซีนของเลยครับ พู้นจากอิหยังหยุ่งหยิงเบิด อันนี้คือมิล่านะครับ ทุกคนกำลังตื่นได้นอนนี่นี่ กำลังตื่นได้นอนกำลังเสลออยู่นะครับทุกคน มิล่ากะลูกสาวหล่าเจวีนะครับ อันนี้คือพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเก่านะครับ ติดพี่เลี้ยงนี่ นางมิล่า นี่คือห้องที่พระสีมาสันเขานะครับทุกคน ก็คืออาซีหิว ตื่นแต่ดึกๆเลยครับทุกคน อาซีไปซื้อเครื่องน้ำเม กินข้าว นี่คือน้องปาล์ม หมากไม้เฮาก็ละแล้วเด้อครับทุกคน นี่ซีนแล้วก็หน้าตาก็หลาย หลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อครับ มีหลายอย่างหลายแนว หลายเมนูอยู่ครับ แต่เบิ่งเอาแล้วครับ บอกบ่ถูกว่าอาหารก็คือหยังแหน่นะครับทุกคน ผมก็ได้เนาะ มีผลไม้หลากไม้หลายอย่างหลายแนว อันนี้ผมขึ้นมาถ่ายอยู่ข้างบนนะครับ มุมสูงนะครับ เบิ่งเฮ็ดแนวกินอยู่มุมสูงเป็นไงพ่อแม่พี่น้อง คือบ่ล่ะครับ มุมสูงนะ เบิ่งบรรยากาศก็สิประมาณนี้ อันนี้คือน้องปัมมี่จกข้าวเหนียวนะครับทุกคน จกข้าวเหนียวใส่กล่องข้าว เพื่อสิไปให้พระผมเป็นคนถ่ายกล้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแล้วครับทุกคน มีแต่เว้านั่นนะ คุณได้เพิ่นว่า นี่มีข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเหนียว พระมาแล้วเด้อครับทุกคน พระมาฮอดแล้ว มีพระแหน่มีชีแหน่ครับ พระสององค์แม่ชีก็ สามแล้วครับ สามสี่แล้ว บ่าวปลากำลังเฮ็ดอิหยังบุ ขัวเนื้อบ่ โอ้ ขัวเนื้อนะครับ นั่น อันนี้คือย่างกินเองเหลือแหละครับ หลายเลยนะก็มาเบิ่งอันนี้คือบ้านหลังใหม่ของเจ๊นะครับ บ้านเช่า
เพื่อไว้ผ้าไว้แพรนะครับทุกคน ให้พระอาจารย์เบิ่งภูมิให้นะครับ
ก็ส่งพระอาจารย์นี่อันนี้คือศิลาครับ ครับเพิ่นสิไปต่อนะครับ ศิลา สวัสดีเพิ่นเพิ่นก็สิส่งเพิ่นกลับเลยนะเพิ่นสิไปอันนั้นแล้วก็กลับเลยนะครับทุกคน เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับขอจบคลิปลงเท่านี้สวัสดีครับ